การคัดกรองของเราอ่ะ เราก็มีการที่นั่งเว้นระยะห่างจากพื้นที่ หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่ให้คนไข้เข้ามาปนกัน จัดให้มีอุปกรณ์วัดอุณหภูมิแอลกอฮอล์เจลแล้วก็แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งพ่นทั้งเจลเรามีไว้หมด เพื่อให้บุคลากรและผู้มารับบริการเนี่ยนะคะใช้ทำความสะอาดได้อย่างเต็มที่ไม่ขาดแคลนนะคะ ให้มีการคัดกรองผู้มารับบริการตามแบบประเมินการคัดกรองซึ่งเดี๋ยวพี่จะได้พูดต่อไปอันนี้ นะคะ จะเห็นไหมคะการเปลี่ยนแปลงซึ่งในบรรยากาศปกติเราจะไม่ใช่อย่างนี้แต่ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศที่ไม่ปกติ เราถึงได้ต้องจัดทำแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็มีข้อตกลงกันว่าถ้าผู้มารับบริการเนี่ยมีอาการของโรคทางเดินหายใจ เราก็จะแยกไปพบกับคุณหมอ ภาคสนามที่เรือนไทยเราก็มีภาคสนาม นะคะที่นี่เราก็มี แต่ที่ศูนย์อื่นๆพี่ยังไม่แน่ใจถ้าไม่มีก็เตรียมจัดทำนะคะเพราะเป็นการป้องกันคนข้างในอาคารทั้งหมด ถ้ากรณีที่ว่าพบว่าคนไข้มีไข้ มีติดเชื้อทางเดินหายใจหรือมีประวัติหรือเป็นกลุ่มเสี่ยง มีโรค ประจำตัวทั้งหลายแหล่นี้นะคะ เราก็จะไปตรวจกับคุณหมอภาคสนาม โดยคุณหมอธันวา จะเอื้ออำนวยให้มากเลยค่ะว่าถ้าเราเจอคนไข้กลุ่มนี้จะให้รถ ambulance นะคะ ไปส่ง ให้รักษาตามหน่วยงานซึ่ง เป็นไปตามสิทธิ์ของคนไข้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ว่าเราเจอคนไข้มีไข้ อยู่ในภาวะเสี่ยงเข้าข่ายทั้งหลายแหล่นี้เราบอกว่าคนไข้คุณเดินทางกลับไปรักษาเอง เรานึกออกไหมคะถ้าเขาขึ้นรถเมล์คันนั้นนะ จะมีคนบนรถเมล์อีกกี่คนที่ติดเชื้อ ถูกไหมคะ แล้วก็คนติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยจะไปถึงไหนอีก หรือเกิดเขาแวะเปลี่ยนใจ เป็นเวลากลางวันขอไปทานข้าวอาการเขายังไม่หนักเขาไปทานข้าวในร้านในห้าง ก็ติดเชื้อทั้งร้านทั้งห้างมันจะทำให้คนที่ แข็งแรงปกติทั้งหมดรับเชื้อจากเขาไปได้ เพราะฉะนั้นการ move คนไข้จากจุดจุดหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะคะคุณหมอธันวาก็เลยอนุญาตตรงนี้ นะคะแต่ใน ambulance นั้น คนขับรถก็ต้องเตรียมพร้อม ที่จะมีชุดใส่ป้องกัน นะคะมีระบบของความปลอดภัยกับผู้โดยสารอื่นๆมีการดูแลทำความสะอาดรถ มีแอลกอฮอล์เจลไว้ฉีดไว้พ่น ทุกอย่างต้องเข้าสู่ระบบหมด นะคะ ทีนี้คือแบบคัดกรองนะคะที่ให้ดู จะเห็นนะคะว่าข้อมูลพื้นฐานของคนไข้หรือผู้มารับบริการเนี่ย เราจะมีในส่วนต้นจะเป็นข้อมูลส่วนตัว นะคะมีไข้มีความดันแต่ความดัน pulse หรืออะไรเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยสนใจแต่ว่าได้ก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่าบ่งบอกให้รู้ว่าคนไข้เนี่ย มีภาวะที่โรคประจำตัวอะไรแทรกซ้อนไหม แต่ที่สำคัญคือไข้ ห้ามที่จะ ห้ามลืมวัดเด็ดขาด ที่สำคัญก็อย่าลืมว่าขอเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะคะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อถ้าเกิดว่ามันเกิด เหตุการณ์ที่ไม่คิดน่ะเกิดมีการติดเชื้อขึ้นมานะคะเราก็ต้องถูก สืบสวนโรคด้วย ลองดูคำถามนะคะข้อแรก จากแบบฟอร์มที่เราพัฒนามาจากของกองควบคุมโรคก็จะมีถามไว้ว่า มีไข้หรือไม่ หนึ่งเราวัดไข้อยู่แล้วถูกไหมคะ และคนมีไข้เนี่ยให้สังเกตจะดูวิกวิกอ่อนเพลียขอบตาแดงแดงหน้าแดงแดง แล้วก็มีอาการ ซึ่งเราจะมองเห็นยิ่งไข้สูงเนี่ยจะรู้เลยว่าป่วย อันนี้เราใช้การสังเกตได้ แล้วก็กับที่เราวัดอุณหภูมิได้นะคะ อาจจะมีไข้หรือไม่มี แต่ถ้ามีปั๊บเราต้องถามต่อถามต่อว่า ทานยาลดไข้ มาไหม พอเราวัดเราอาจจะเอ๊ะ สามสิบเจ็ดจุดห้า ครึ่งครึ่งกึ่งกึ่ง เราอาจจะถามได้ว่าทานยา แก้ปวดศีรษะพารามาไหมหรือทานยาอะไรเคยเจอคนไข้ตอบค่ะว่าทานยาเขียว คุณหมอแผนไทยคงทราบนะว่ายาเขียวช่วยอะไรอ่าทีนี้พอยาเขียวปั๊บเราก็ต้องถามให้ครอบคลุมอีกว่าเขามีอะไรถึงได้กินยาเขียว แล้วทานกี่วันอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นคำถามที่เหมือนเป็นลูกโซ่บางทีในกรณีที่เคสที่ไม่มีอะไรอ่ะจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นแต่เคสที่มีอะไรปั๊บเนี่ยอาจจะสิบนาทีต่อใบ นะคะ คำถามที่สองก็คือท่านมีอาการดังนี้ไหม ดั้งเดิมเนี่ยของกองควบคุมโรคจะออกไว้ว่าไอเจ็บคอมีเสมหะมีน้ำมูกเหนื่อยหอบ ปวดศีรษะซึ่งอาการเหล่านี้จริงๆเราสามารถที่ใช้การสังเกตได้ เราไม่ต้องถามบางทีเจ้าตัวเขาก็ไม่บอก ถามปั๊บจริงๆอาการเหล่านี้คืออาการของ โรคทางเดินหายใจ เราอาจจะถามง่ายๆค่ะว่า รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว เป็นหวัดไหมคะ อันเนี้ยมันจะรวมเหมือนหนึ่งกับสองคำถาม นะคะ รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไหมคะ รู้สึกเป็นหวัดไหมคะ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าอาการที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นของอาการที่เป็นหวัดท้องเสียก็เป็นพวกที่ อาการตามหลังได้ของไข้หวัดที่เกิดจากไวรัสนะคะก็จะมีอาการท้องเสียตามมานะแต่สองอาการนี้ที่เห็นนะคะเป็นอาการที่เพิ่มและเป็นที่ยอมรับแล้วว่าในผู้ป่วยโควิดเนี่ย เกิดขึ้นจริงนะคะคือการรับรู้ ของ รสชาติเปลี่ยนไป กับ กลิ่น เขาบอกว่าเชื้อโควิดเนี่ยค่ะถ้ามันไปเกาะอยู่ในโพรงจมูกปั๊บ มันจะไปทำลายการรับกลิ่น ก็จะทำให้สูญเสียการรับกลิ่นไปนะคะในขณะเดียวกันเหมือนกันถ้าอยู่ในช่องปาก ต่อมรับรสก็จะถูกทำลายไปก็จะเสียการรับรสนะคะเราก็จะติ๊กไปตามนี้ แล้วก็ถ้าไม่มีอาการอะไรเลยเราก็ติ๊กไปนะคะมีอาการ นะคะอย่างข้อที่สาม ท่านมีประสบการณ์ มาจากต่างประเทศไหม อันนี้ต้องอัปเดตตลอดเวลาถ้าของกองควบคุมโรคก็จะเน้นไปที่ประเทศจีนเกาหลี ของเราก็จะอัพมาว่าอเมริกาอันดับหนึ่งถูกไหมคะญี่ปุ่นเกาหลีเราจะเพิ่มเพราะฉะนั้นแบบคัดกรองอันนี้ที่พี่อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่สาระเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ละศูนย์เนี่ยถ้าเกิดว่าศูนย์เนี่ยต่างชาติเยอะ อาจจะไปปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้สามารถปรับได้ ตามความเหมาะสมทุกอย่างต้องอัปเดตนะคะแล้วตอนนี้ที่โคโรนาไวรัสเขาให้ observe อยู่สิบสี่วัน เราก็พบว่า มีผู้ที่ มากกว่านี้ยี่สิบเอ็ดวันยังเจอ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ของแน่นอนแล้วถูกไหมคะตรงนี้ แต่เราก็ยึดตามกองควบคุมโรคไปก่อน แล้วลงตอนนี้ประเทศไทยก็เปิดประเทศแล้วก็มีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเดินทางกลับ เพราะฉะนั้นประวัติของการเดินทางมาจากต่างประเทศก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ นะคะยังใช้อยู่ ไม่ใช่เอาแต่ในประเทศไทยหรือต่างจังหวัด ถ้าในจากประเทศไทยเราก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าจากประเทศไทยเห็นข้อนี้ไหมคะเนาะ ให้ระบุว่าจังหวัดไหนเพราะฉะนั้นคนที่มีหน้าที่คัดกรองต้องติดตามข่าว บางที่บางจังหวัดล็อกดาวน์ แต่เขาก็เลิกล็อกดาวน์แล้วถ้าเขาสำเร็จหรือชนะก็เลิกแล้วถูกไหมคะในขณะที่บางจังหวัดไม่พบเลย มีเป็นศูนย์ ปรากฏว่า ต้องล็อกดาวน์แทน เพราะฉะนั้นตรงนี้ควรจะอัปเดตทุกหนึ่งสัปดาห์คนที่อยู่ตรงคัดกรองอะค่ะต้องมีข้อมูลตรงนี้ทุกหนึ่งสัปดาห์มาติดตั้งไว้ที่โต๊ะเพื่อให้รู้ว่าไหนสีแดงแดงเข้มสีส้มสีเขียวสีเหลืองหรือสีขาว จุดไหนที่เขาพบไทม์ไลน์ไหนที่เจอคนที่คัดกรองตรงนี้ต้องไว นะคะ ข้อที่สี่ก็คือว่าท่านมีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ต้องสงสัยเรื่องการติดเชื้อโคโรนาหรือเปล่า บางทีคนไข้ไม่ติดตามข่าวแล้วค่ะอยู่คอนโดข้างๆนี่เองไม่ทราบ ข้อนี้เนาะบางทีเราอาจจะต้องถามว่าอยู่พื้นที่ไหน อยู่ยังไง นะคะแต่จากสิ่งที่ทีมพยาบาลลงเก็บมานะคะทั้งที่เรือนไทยและทั้งที่นี่เราพบว่า หลายคนมากเลยบัตรประชาชนน่ะ สำเนาทะเบียนบ้านอยู่ที่หนึ่ง ถูกไหมคะแต่อยู่จริงๆอีกที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ทั้งสองอย่างพิจารณา ซึ่งเมื่อวานนี้พี่ไปอยู่ที่เรือนไทย ขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงเจอคนไข้ที่ลูกสาวอยู่สมุทรสาคร แต่คุณพ่อคุณแม่อยู่สมุทรปราการ เป็นพื้นที่เสี่ยงเยอะๆทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้น อธิบายคนไข้รับทราบสถานการณ์แล้วก็เชิญไปตรวจที่ภาคสนาม อันนี้นะคะเพราะว่าเราจะเอาความเสี่ยงเข้ามาถึงเราหรือว่าบุคลากรของเราไม่ได้ นะอันนี้ คุณลูกก็ยืนยันว่าไม่ออกไปไหนแต่อยู่ในเขตพื้นที่ล็อกดาวน์อยู่สมุทรสาครขอหนังสือผ่านไม่มี อย่างเงี้ยนะคะเพราะเขาล็อกดาวน์ทั้งจังหวัด แล้วส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็สมุทรปราการ สมุทรปราการก็มีเจอ เพราะฉะนั้นเราก็เชิญ เชิญโดยว่าเราก็ต้องอธิบายเขาเข้าใจค่ะเช่นว่า ขอโทษนะคะพอดีมันเป็นข้อกำหนด ของทางเรา ร่วมกันเราไม่สามารถที่จะมาแยกแยะว่าเขตไหนอำเภอไหน เราใช้เป็นจังหวัดก่อนเพราะฉะนั้นจังหวัดที่มีคนไข้กลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะ เป็นสิบเป็นร้อยเราก็ขออนุญาต ไปรับการตรวจ ด้านหน้านะคะ แต่ได้รับการตรวจจากแพทย์ ผู้มีความรู้เรายกห้องตรวจมาไว้ข้างนอกเท่านั้นเอง คนไข้รับได้ค่ะคนไข้ไม่ว่า นะคะ อันนี้ แล้วเมื่อวานพี่เจออยู่เคสหนึ่งก็โมโห ยังไม่ทันอะไรเลยก็โมโหแล้วเป็น พันตำรวจตรีหญิง อุ้ยไม่ได้ทำไมหนึ่งผิดนัดนะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งมารับแทนกันตัวเองไม่ผิดนัดแต่ว่ารับให้คนหนึ่งผิดนัด แล้วเราบอกว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เดินทางไปภูเก็ต ภูเก็ตเสร็จไปเชียงใหม่ เชียงใหม่เสร็จกลับมาเชียงราย ภายในสองอาทิตย์ กลับจากเชียงรายเมื่อวานนี้ เคสแบบนี้ก็เป็นเคสที่เสี่ยง เพราะว่าตะเวนเที่ยวอยู่ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเคสอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะให้ แต่ถ้าคนไข้มาด้วยโมโหโทโสทำยังไง เราคงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเป็นโมโหกลับ เราก็ต้องเข้าใจว่าถอดความรู้สึกว่าเหมือนเราเนาะ เวลามาอย่างนี้นี้ พี่ก็ใช้เทคนิคการพูดบอกว่า เอ่อ ขอโทษนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยมันเป็นกฎกติกาที่ทุกคนต้องปฏิบัติ เพราะว่าพี่ไปพื้นที่เสี่ยงและพี่เดินทางตลอดเวลาในสองอาทิตย์นี้หลายที่ด้วย จะรบกวนให้ตรวจข้างนอก โอ้ยนู่นนี่นั่นคนไข้ก็จะพูดเลยนู่นนี่นั่นใหญ่ละเริ่มเดี๋ยวนะคะพี่เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ข้างนอกเนี่ยก็ตรวจโดยแพทย์ที่มีความรู้ เรายกห้องตรวจข้างในตึกค่ะ มาไว้ข้างนอกให้บริการ แถมยังคนไข้น้อยด้วยนะคะ แอบกระซิบอย่างเงี้ย คนไข้เปลี่ยนสีหน้าเลยค่ะ คิวข้างในเนี่ยตอนนี้แน่นมากเลย แน่นมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวมาข้างนอกเนี่ยคิวน้อยกว่ากันด้วยนะคะ คนไข้เปลี่ยนอารมณ์ทันทีเลยอุ้ยดีมากค่ะ ยกนิ้วโป้งเลย ไม่ใช่โกรธนะคะ แต่ตอนนี้ยกนิ้วโป้งดีสุดยอดเลยค่ะ เพราะพี่จะได้ตรวจเร็วขึ้น นี่ เห็นไหมคะ แค่นี้เองจะบอกว่าแค่คำพูด แค่คำพูดของเรา สีหน้าท่าทางที่เราจริงใจกับเขาว่าเราโอเคนะ เพราะคนที่เราแยกมาก็มีไม่เท่าไหร่ ถูกไหมคะ หมอแผนไทยเราก็จัดเตรียมพร้อมแล้วที่ตรวจนอกพื้นที่ คนไข้พึงพอใจด้วยอีก จากเปลี่ยนว่าเตรียมเตรียมตั้งป้อมกับเราแล้ว ทีนี้คนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย พี่เข้าใจสถานการณ์นะคะว่าเหมือนคนตั้งรับหลายอย่าง มีทั้งปัญหาเรื่องบริการ ถามเรื่องระบบ ถามทุกเรื่องทุกอย่างเงื่อนไข ซึ่งจริงๆเราคัดกรองแค่โควิดนะ แต่เราก็กลายเป็นบริการด่านหน้าเลย ที่รับปัญหา เพราะฉะนั้นแพทย์แผนไทยก็อาจจะต้องจูงมือคู่กันไปกับพยาบาล เราใช้ประสบการณ์ร่วมกันนะคะ พยาบาลก็จะคัดกรองในเรื่องของโควิดให้ แพทย์แผนไทยก็อาจจะเจ้าของที่ช่วยดูแลในเรื่องของระบบบริการ เพราะเราก็จะเจอปัญหาหลายอย่างมาก ซึ่งคนไข้จะมาลงอารมณ์หลายๆอย่างนะคะ แต่ก็อยากขอว่าให้ทีมสุขภาพเราเนี่ยเข้มแข็งนะคะ แข็งแรงทางอารมณ์มากกว่าคนไข้ ให้ตระหนักไว้ว่าเขาคือคนป่วยนะคะ แล้วเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะ อันนี้ ทีนี้ ในข้อที่สี่ ที่พี่อยากจะบอกว่าถ้าเราจะถามเนี่ย มีประวัติสัมผัสคนที่ติดเชื้อมาไหมบางทีคนไข้ตอบไม่ได้หรอกค่ะ แต่ข้อนี้สำคัญมากนะคะ ข้อที่บอกว่าอาชีพ มีวันหนึ่งอ่ะ ไปคัดกรองที่เรือนไทยกับน้องมะเหมี่ยว จำได้เนาะ ใส่เครื่องแบบ แกร็บ แท็กซี่แกร็บ อยู่ในเขตบางบัวทอง คนไข้บอกไม่มีครับไม่นั่นครับคือผมแข็งแรง ประมาณว่าจะพูดยังไงก็ได้ให้เห็นว่าตัวเขาว่า จะต้องได้เข้าไปตรวจ ทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะเราก็เข้าใจคนไข้ ทีนี้ พี่เปิ้ลก็จะสะกิดน้องมะเหมี่ยวว่า คนไข้อาชีพเสี่ยง ก็เลยคุยกับเขาบอกว่าเหมือนกัน เรามีแพทย์ที่บริการห้องตรวจด้านนอกนะคะเป็นแพทย์ที่ย้ายห้องตรวจมาอยู่ด้านนอกให้ คุณจะได้รับบริการที่เร็วไม่ต้องไปแออัดอยู่ข้างในแต่ต้องขออนุญาตนิดนึงว่าคุณน่ะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วมีอาชีพเสี่ยง ซึ่งคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณขับรถรับจ้างเนี่ย คุณไปทั่ว เราจะบอกได้ไหมว่าเขารับผู้โดยสารที่ ไม่ติดโควิดนะ มันไม่มีใครบอกได้ ถูกไหมคะ แล้วเวลาแท็กซี่ขับไปทุกที่มีลูกค้าเขาก็ต้องรับถูกไหมเพราะเขาต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น Grab แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ ซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ย นะคะสบคออกมาแล้วว่า วินมอเตอร์ไซค์ จะเป็นไทม์ไลน์เส้นหนึ่งแหละที่เกิด เราจะทำยังไงกันคนที่ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ บางคนบอกว่าให้เอาหมวกกันน็อกไปต่างหาก จะช่วยได้ไหมอันนี้เป็นการบ้านคิดดูนะคะใครที่โดยสารโดยวินมอเตอร์ไซค์ เนาะแล้วบางทีพูดพูดไปเสร็จอาจจะไปเลี้ยวทางนี้เส้นทางนี้เท่าที่พี่สังเกตบางทีต้อง พูดอยู่ข้างหูคนขับถูกไหมคะไม่งั้นไม่ได้ยิน อ่าอย่างนี้เสี่ยงไหมยิ่งเสี่ยงหนักเลยแต่ถ้าใส่แมสก็ค่อยยังชั่วหน่อยแต่ยังไงก็แล้วแต่ทิศทางลมเป็นตัวนำพาซึ่งการติดเชื้อนะคะหลักของ ไอ ซี ใครอยู่ต้นลมได้เปรียบ ใครอยู่ท้ายลมคนนั้นเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นหมอแผนไทยที่ออกตรวจภาคสนามพี่ฝากไว้ด้วยว่า ภาคสนามเนี่ยต้องดูทิศทางลมธรรมชาตินิดนึง เวลาที่ตรวจคนไข้ข้างนอกเนี่ยค่ะ เราจะสัมผัสได้ว่าลมพัดทางไหน เราไปยืนเหนือลมไว้ก่อน นี่คือทางรอดของเรานะคะ เราไปยืนเหนือลมไว้ก่อนเลย ยังไงคนไข้อยู่ใต้ลมเรา โอกาสติดน้อยมาก แต่ถ้าเราไปยืนใต้ลมคนไข้เนี่ยโอกาสติดสูง ถึงใส่แมสก็เหอะคนไข้บางคนใส่แมสเนี่ยจมูกอยู่บนแมสเห็นไหมคะ ก็เห็นเจ้าหน้าที่บางคนก็ดูคนไข้อยู่ แต่บางทีการใส่แมสเนี่ย มันอาจจะต้องมีทริคนิดนึงแล้วบางคนก็ใส่แผ่นหนึ่งทั้งอาทิตย์สองอาทิตย์ยืดแล้วยืดอีกก็มี เจอแล้วนะคะเดี๋ยวน้องการ์ตูนจะแนะนำเรื่อง พี พี อี นะคะการใส่เราจะมีเทคนิคต่างๆให้ไป แล้วก็ไปแชร์กัน เพราะฉะนั้นเรื่องของ การติดตามอาชีพก็สำคัญ อาชีพที่เป็นบุรุษไปรษณีย์ คนส่งของแกร็บออนไลน์เวลาใครสั่งของออนไลน์จะรับของส่งของดูทิศทางลมนิดนึงนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องป้องกันตัวเองโดยที่ไม่ให้เขารู้สึกว่าเรารังเกียจเหมือนกันเราเป็นหมอเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะ คุณถอยไปสองเมตรเดี๋ยวมาติดดิฉัน ไม่ได้ เพราะเราต้องมีจรรยาบรรณถูกไหมคะแต่เราเอียงเอียงพูดได้เราขยับตัวได้พูดทุกอย่างให้แบบเป็นธรรมชาติ นะคะอันนี้